เออพูดวะ
เฮ้ย มึงทำอะไรอยู่อ่ะ
กูเพิ่งอาบน้ำเสร็จทำไมอะ มีเรื่องอะไร
มุมกู กู
ทำไม
กู ร้อนอ่ะ
ร้อนเลย
ร้อนเงิน
เอาเราไปสิเบรกตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกมฟรีอย่างเกม World of Warship เกมสปอนเซอร์ที่แสนดีอย่างเราเอาปรบมือเลยพวกร้อนเงินเอ้ยโอ้โหเอ้ยวันนี้เบรกเกตมาด้วยปกติเป็นไอ้บอยเอานี่ร้อนเงินเหมือนกันนะน้อง พวกนิสัยเลวนิสัยไม่ดีโอเคครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวขอตัดเข้าสู่ช่วงสมัครสมาชิกก่อนเลยนะสปอนเซอร์เขาชอบเอา ละพวกมึงกูจะขายมึงละนะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกม World of Warship เกมฟรีก็สามารถกดใต้ลิงก์ description แล้วก็กดลงทะเบียนก็ได้เลยและอยากจะบอกว่าเมื่อคุณลงทะเบียนผ่านลิงก์ใต้ description แล้วเนี่ยคุณก็จะได้รับเรือพิเศษพรีเมียมไปเลยทันทีสามลำประกอบไปด้วยชาเลตันมิคาสะแล้วก็ออโรล่าซ้ำนั้นยังได้เป็นทางด้านของลายพราง hunter camo อีกยี่สิบอันแล้วก็ยังไม่พออีกยังจะได้เป็นทางด้านของ วี ไอ พี พรีเมียมอีกเจ็ดวันอีกเรียกได้ว่าแค่กดลงทะเบียนสมัครใต้ลิงก์ description ของเราเนี่ยนะก็สามารถเอาไปเล่นกันได้เลยฟรีๆนะของรางวัลตามนี้เลยตั้งตัวก็ได้สบายๆเลยแล้วที่สำคัญเลยไม่พูดไม่ได้ก็คือหากคุณเล่นเกม World of Warship บน พี ซี ให้ทำการกดลิงก์ที่ผมเขียนว่า พี ซี Version พอเข้ามาปุ๊บให้คุณกดคำว่าเล่นฟรีบน พี ซี คุณจะเข้ามายังอีกหน้าจอหนึ่งเมื่อคุณเข้ามาอยู่ในหน้าจอสมัครให้ดูว่าตรงนี้มีคำว่า พี ซี Battle หรือเปล่าถ้าว่ามี พี ซี Battle ก็แสดงว่ามันถูกต้องก็สามารถใส่อีเมลชื่อในเกมรหัสผ่านแล้วก็กดสมัครเล่นได้เลยแต่หากคุณเล่น World of Warship ใน Console ไม่ว่าจะเป็น PlayStation สี่ PlayStation ห้า หรือ Xbox ให้คุณทำการกดลิงก์ที่เขียนว่า Console Version คุณก็จะเข้ามายังหน้าเว็บตรงนี้ของรางวัลก็จะได้เหมือนเดิมนั่นแหละให้ทำการกด Get a Gift จากนั้นก็ทำการล็อกอิน Wargaming ตรงนี้เมื่อคุณกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นไปทางด้านของหน้าล็อกอินก็ล็อกอินด้วย พี เอส สี่ พี เอส ไฟว์ หรือ Xbox ของคุณนั่นแหละเมื่อคุณทำการล็อกอิน พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ หรือ Xbox ของคุณแล้วนะครับนะไอตรงช่อง Redeem ตรงนี้เนี่ยข้อที่สี่เนี่ยให้ใส่คำว่า Console Battle หลังจากนั้นก็ให้ทำการกด Submit แล้วก็ Enjoy your reward หรือว่ามีความสุขกับของรางวัลได้เลยนะจ๊ะอย่าลืมนะครับกดลงทะเบียน World Warship เกมฟรี ช่วยให้พี่ซีดหายร้อนเงินก็ตามนั้นเลยนะจ๊ะโอเคมาพวกเราได้เวลา let's go กันแล้วมาเดี๋ยวกูจะเล่นเป็นทางด้านของเรือคามิกาเซ่เลยเขาเรียกกันว่าเป็นเรือพิฆาตซึ่งกูไม่เคยเล่นเรือพิฆาตหรอกนะอยากจะยิงตอร์ปิโดให้โดนสักครั้งอะไม่เคยยิงโดนเลยขอสักครั้งแต่ว่าเอานี่วันนี้ดีกว่าเอานี่ดีกว่าใครยิงตอร์ปิโดโดนกูให้โบนัสเลยนะ
โอ้ได้เลย
กูให้โบนัสเลย
กูจะเล่นเรือเดียวกับมึงเลย
เออลำละร้อยเลยโอเคเปล่า
เฮ้ย
โบนัสอย่างนี้จะได้ตั้งใจเล่นกันหน่อยโอ้ย
เฮ้ย
เข้มเลยอย่างนี้เข้มเลย
โอ้ยเข้มเลยเออพี่ให้เลยหนึ่งชุดไม่ว่าจะโดนลูกเดียวหรือกี่ลูกพี่ให้เลยร้อยบาทโอเคเปล่าอุ้ยนี่มันเยอะนะโดนสามลูกก็ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะมีแต่ได้กับได้ตั้งใจเล่นไหลนาง
ระวังคำนี้นะเวลาเราแบบเข้าได้เข้าเข็มมันจะพูดว่าเออตายไม่นับนะ
เอองั้นพูดก่อนตายไม่นับโอเคว่า
<laughs> เฮ้ย
ไอ้ตา
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าตายนี่ชนะกูให้เพิ่มอีกร้อยหนึ่ง
โอเคได้เลย
เฮ้ย
ดีไหมดีไหมชอบไหม
ดีมากเลยชอบมากเลย
เฮ้ยชอบมากเลยเรื่องเงินคือมีเงินแล้วมึงมีกำลังใจอะพวกมึงอะ ตั้งใจเล่นน่ะ
กูชอบเลยอย่างงี้อย่างงี้ต้องรอรับโบนัสสลาไปเก็ต
เรือพิฆาตยิงได้ใกล้จังเลยแค่แปดกิโลเอง
เฮ้ยมันเน้นตอร์ปิโดนะเราเป็นเรือแบบรวดเร็วเราอาจจะต้องเข้าไปยึดเลยนะ
นี่ไงเราเปิดเราเปิดควันเรือกันคนละอันเลย
เออว่ะเริ่มจากกูก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวรอก่อนโอเค
ยิงยิงไปตรงไหนบอกเลย
เนี่ยเปิดควันก่อนเลย
โอ้ยเยอะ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 จังเลย
อุ้ยเยอะจังเลยไอ้
ยิงข้างหน้าเลยเห
เยอะ
เหี้ย
รอ
จังเลยเยอะจังเลย
ไอ้เหี้ยข้างข้างหน้ามึงเยอะมากเลยนะกูบอกไปก่อนระวังมึงนะตอร์ปิโดเข้าหาหน้านะเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหอย่างนี้นี่นี่ตอร์ปิโด
อ๋อไม่เห็นยิงเลย
launcher launcher โดนไอ้น้องไปแล้วตอร์ปิดีพี่หนึ่งลูก
ใครมันฟังกูเนี่ย
โอเคเราบุกยึดเอไป
อีกครับมันจะมาทิ้งต่อใส่เรา
ไอ้น้องเดี๋ยวโดนต่อพี่แน่นอน
อืมไอ้น้องยิงก่อนเลย
โอ้ยเข้มเลยเออ
โอ้โหดูดูมันดิฟดิ
อืมเข้มเลยกูเข้มเลยนี่ไอ้เข้มเลยเข้มก่อนเลยสกอร์มาแล้ว เฮ้ยระวังตอร์ปิโดนะมึงขับดีๆนะมึงอย่าเอียงลำให้มันนะ โอ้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 เฮ้ยกูกูกูไปอยู่แถวๆตรงนี้ดีกว่าวะ
โอ้ยสร้าง damage
อืมยิงตอร์ปิดีใส่เลย นี่ยิงใส่เลยแล้วก็เลี้ยวกลับ
โอ้ engine boost
เฮียซวยแล้ว พวกมึงแย่แล้ว โอ้โหกี่ลำเนี่ยเฮ้ยคันนั้นจะตายคันนั้นจะตาย
กูไป B กูไป B กูไป B กูไป B
นี่หันตูดให้เลยแค่นี้ก็ยิงไม่โดนแล้ว
กูกูกู smoke ละกู smoke ละ
เทคนิคพลีบอยนางเทคนิคพลีเอง นี่ไงจะยิงกูเออเฮ้ยตอนไปโดนกูเข้าเป้ากูได้เงินแล้วนี่ไงโดนป่ะ
ได้เงินตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ย สองหมื่นเฮียไอ้เฮียกูจมได้ด้วยไอ้เฮียพวกมึงอดเลยสัตว์กูบอกแค่นี้ กูมาแล้วน้องตอบิดี
เฮ้ยกูแย่แล้วว่ะ บูมไปบ้านหยุดหมุนบูม
โดนตอบิดี อดเงินไปแล้วหนึ่งเฮียกูยิงโดนแล้วว่ะไอ้เฮีย
เรือไม่เก่งเลย
กูเล่น กูเล่น World of Warship นานแต่นานที่สุดกูยิงตอบิดีโดนละกูเล่นเป็นไม่เหมือนมึงเล่นไม่ดี ไม่ตั้งใจเล่นเลยมึงอ่ะ
มึงเล่นดีอ่ะ
อ้าวสองหมื่นแปดจำได้หนึ่งลำอ่ะไอ้เหี้ยคือกลับไปจักรพรรดิญี่ปุ่นคือเลื่อนยศได้กูอ่ะส่วนมึงไอ้เหี้ยกลับกลับไปแต่กระดูกไอ้สัส กลับไปแต่รูปภาพมึงอ่ะ
Five minutes later.
เฮ้ยมันยิงกูใหญ่เลยมึงจมเรือมันดิ ช่วยกูทีช่วยกูที
กลางตูดเลยตอร์ปิโด
ไปเกตไฟแล้ว
ไปแล้ว
อดบทแล้วไอ้นาง
เอ้ย
ไม่ ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งไอ้เหี้ยไม่ทำประโยชน์เหี้ยอะไร
ไอ้กูตั้งใจเล่นจริงๆนะเว้ยบูมจริง
กูอะจมเรือได้หนึ่งลำตอนไปดูโดนสองลูกติดไฟหนึ่ง อุ้ยเหรียญกล้าหาญคือเยอะเข้าใจปะคือเยอะอะคือติดตั้งแต่หัวนี่ลงมาถึงตีนเลยอะคือเยอะอะไม่เหมือนพวกมึงไอ้เหี้ยพวกเศษกระดูกไอ้สัส เฮ้ยพี่กูพูดตรงๆนะไอ้เหี้ยตอนที่กูคอมึงอะสีหน้ามึงแย่มากเลยอะ
สีหน้าไม่ดีใช่ไหม
เออเลวมากอะหน้าเลวแบบเป็นเป็นหน้าที่แบบร้อนอะเออสีร้อนนะวีแล้วมึงตอนนี้ขัดสนเยอะไหม
สีเลวเหรอ เออหมดแล้วอ่ะ
ค่อนข้างที่ broke เลยเลย
วีโบรกเลยอ่ะ
ตังแตกอะนะก็สำหรับใครนะครับที่มาเล่นเกม World of Warship นะครับก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับและเป็นเกมดีที่ฟรีจริงๆนะจ๊ะก็ขอให้ทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้กันเยอะๆนะครับเพื่อเพื่อนผมจะได้ซ่อมถังตัวเองได้นะ
<laughs>
โอเคมาได้เวลาแล้วโอ้โหนี่เอาจริงกันมากเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเห็นเรือนะนะมาเป็นมัดสื่อสามลำเลยเออเฮ้ยมึงดูหน่วยรบพิเศษอย่างเราดิอยู่กันสามลำเลย
เฮ้ยมีคนมาอยู่กับเราด้วยคนหนึ่งเห็นไหมด้านหน้า
เออมันคือเรือพิฆาตอะเรือพิฆาตสันตโล พิฆาตสันตโล
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพิมพ์ผิดด้วยมันเนี่ยคาดมีสระอีไหมมีไหมพี่
พี่คาดไม่มีแล้วมึงใส่ทำไมอ่ะไม่มี
มีหรือไม่มี ทำไมถึงไม่มีรู้ได้ไงมึงเก่งภาษาไทยเออ
ไม่มี
แล้วถ้ากูจะให้มีแล้วจะทำไม
<laughs>
ถ้ากูจะใส่แล้วมันจะทำไมวะ
โอเคกูไม่ทำอะไรละเดี๋ยวไม่ได้ตังค์ <laughs>
แล้วเราไปรวมกับเพื่อนไป ง่ายดีไงเด็บถาได้น้องเล่นง่ายๆชนะชนะ
โอเค ได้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 
เฮียปลดปล่อยเครื่องบินปลดปล่อยยานอวกาศเฮียปลดปล่อยยานอวกาศออกไปแล้ว
กูเป็นเสือหลับมานานละรอบนี้กูตื่นละ
ยักษ์ตื่นเลย
<laughs> เออทำไปหนึ่งพันแปดร้อย damage แล้วน้อง
ใช่เออ
ใช่หนึ่งพันแปดร้อย damage ละ
กี่ทกมาเด็กกี่ทกเบเบ้เปล่า
พูดจริงๆพูดจริงๆเออจบที่เดี๋ยว
ไม่มีหลักฐานไม่เชื่อ
cap ให้ดูเลย
อืม ตัดคลิปเสียงออก
cap เงิน ไอ้เชี่ยดิ
หมายหน้าที่เราเนี่ยมันสบายนะเป็นแบบว่าไม่ต้องไอ้นั่นเลยอ่ะไม่ไม่ต้องออกโรงอ่ะคือแบบโคตรนายพลเลยอ่ะพลเอกอาคาอินุอ่ะตอนแกรบมารีนฟอร์ดแกก็ยิงอย่างนี้แหละ รู้ว่า
ไม่ออกมาเลยเออ
ไม่ออกเลยยืนยิงอยู่กับบ้านเลย
กูกูโดนว่ะ
โดนอะไร
โอ้ ยไฟลุก
เอ้ยตายไม่นับนะ damage เท่าไหร่ก็ไม่นับทั้งนั้นน่ะ
เออเดี๋ยวกูทำเหรียญกล้าหาญก่อนตายเลยไหม
ไม่ได้เหลืออาหารจมลงทะเลไปแล้วน้องนี่ยิงตรงๆเลยไร้สมองกูยิงแบบไร้สมองเลยไม่มีสมอง
มาละ
ไอ้เหี้ยกูมันสมองกลวงอยู่แล้วน้องชายผู้มีสมองกลวง เฮ้ยโดนด้วยเฮ้ยยิงแบบไม่มีสมองโดนเออไม่ตอบดี
มันกลวง เอาไปแล้ว
อ้าวไม่ได้ขึ้นเงินซะแล้วไอ้พี่มึงโดน Citadel ว่ะ
เฮ้ยทำไมมันตายง่ายยังไม่ยิ่งเลือดเกือบเต็ม
มึงโดน Citadel วะดิเล็ง ยิง โดนกระสุนพลามไอ้เหี้ยรามศูนย์
เหลือพิมพ์ใหม่ เหลือพิมพ์ใหม่แล้ว
อุ้ยโดนอีกแล้วหมื่นสามแล้วไอ้เหี้ย
บูมบูมไฟลุกบูม
ดูไอ้น้อง ตรงนี้
เฮ้ยถอยหลังหลบว่ะ
เขาเรียกว่า Citadel ไอ้น้องดอกเนี้ย ซิตาดี โดนซิตาดีเข้าไป ฮะแล้วเจอกันไอ้น้อง
คืออะไรวะเราเจอกันนะ
เอาเล่นกูเหลือแค่นี้แล้วอ่ะ ไบเกต ไบเกตทำอะไรสักอย่างไบเกต
เบรก
อุ้ยไบเกตยิงไปแล้วไบเกต
มันอยู่ใกล้กันมากเลยอ่ะ
อุ้ยไบเกต
มันจะชนะเลย
ไม่ไม่โดนดิ
โดน ไอ้เหี้ยอะไรคือไปเป็นกลุ่มแล้วไม่โดนวะไอ้เหี้ย
กระสุนเด้งหมดเลย ricochet หมดเลยหมายความว่าเลย
โดนปลาทูไงไบเกต
โดนนี่โดนตอเข้าไป
เฮ้ย
เฮ้ยฆ่าด้วยอ่ะ
ได้เท่าไหร่ละเออต่อบิโดหนึ่งลูกหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ไปเกตค่าไปกี่นะค่าไปเท่าไหร่แล้วนะ
ขาไปสองล
ค่าไปสองก็ได้สามร้อยบาทเลยเออไปเกตแม่งยิงตอร์ปิโดแม่นวะทำไมถึงยิงตอร์ปิโดโดนวะด้วยเรือลำนี้อะนะด้วยตอร์ปิโดลูกเดียวอะนะ
ำ
ลูกเดียวนะกูยิงไปเป็นสิบมันไม่โดนมันยิงลูกเดียวเนี่ยนะ เฮ้ย
เกต ไฟไหม้อ่ะ
อืมไม่รู้ว่าไฟไหม้
เฮ้ย
อุ้ย
เฮียเอาจริงดิ นี่มึงเพิ่งมาเล่นแค่วันเดียวเองนะ
ขอกอบโกยรายได้ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยมึงมาเล่นวันเดียวเองนะเบเกตจะยิงมานะขอร้องมึงแอบเลย หรือไม่ก็ตายก็ได้เบเกตจะได้ไม่ต้องโบนัส
เฮ้ยไปเกต ไป
แบก
ไปเกต
เบเกต
ไปเกต
จะรีบทำไมเรา
โดนโดน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โดนโดน
เฮ้ยเฮ้ย
โดนเข้าไป
นับไม่ถูกแล้วเดี๋ยวได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
สามตัวแล้ว
สามตัวต้องไปดูสี่ร้อยแล้วเว้ย
ต่อโดนสองลูกครับคุณซาไปสามลำ
ต้องไปดูกี่ลูก
สองลูกที่โดน
ไอ้เหี้ยลูกละร้อยหนึ่งสองสามสี่ไอ้พี่มันได้ห้าร้อยแล้วพี่
เออกูไม่เป็นไรกูนั่งชิลอย่างนี้เพราะว่ารอตายเดียวเลย
ไม่ได้ไม่ไม่ได้สักบาทอะมึงอะ
มามึงไม่รู้จักซีโซดเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราดูว่าตาย
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเครื่องบินมาแล้วบุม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 กูกูกูจะจบงานเอง
อ้าวจบจบ จบเลยใช่ไหม
<laughs> จบละ
พี่ถ้าเบเกตตายรอบนี้คือกูโอนเงินให้มึงหมดเลย
โอ้ได้เลย
เฮ้ยหมายความว่าอะไรกัน
เบเกตความตายข้างหน้า
เงินเบกจะเป็นเงินของบี้เป็นเงินของบี้แทน
ไปเลย
เรียบ
ยังไงก็ตายเนี่ย
เรียบร้อยยังไงก็สูญเสียแล้วเบเกต
ยังไงก็เบรก
ยังไงก็ไปขอรับทั้งหมดเลยแล้วกันอืม
อื ม
อืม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 
เฮ้ยไม่ตายแกอีกอ่ะไอ้เหี้ย
อื ม
ไอ้เหี้ยแกเป็นอมตะแล้วยังไงกัน
แต่ว่าใบเรือคุมไม่ได้แล้วมัน
โน่นพ่อ
มาแล้วหน่วยซ้ำ
พ่อ มาแล้ว
หน่วยซ้ำเติม
มาแล้ว
เครื่องบินไต้หวันมาแล้วไม่รอดแล้วดอกเนี้ยโดนแล้วมันทิ้งมาแล้ว มาแล้ว นี่ไงปลดปล่อย อืมตาย
ปล่อย
เฮ้ยก็ยังไม่โดนอีก
ไม่โดน
เฮ้ย มันหลบได้หมดเลยวะ
อยู่อารมณ์
เฮียมึงเป็นอมตะเออมึงเพิ่งเล่นวันแรกนะเนี่ยทำไมมึงเก่งจังวะพี่เราแกล้งว่าไฟดับไหม แบบว่าไม่นับอะ
เออ ไม่รู้ว่าไฟไหม้ไง
ไต้หวันเหา สู้ๆให้กำลังใจไอ้เบเกตจะยิงมัน
ขอ citadel หน่อย
ไอ้เหี้ยเบเกตจะยิงมันให้คนอื่นฆ่าเบเกตขอร้องพี่ให้คนอื่นฆ่า
ไม่ ผมหิวเงินมาก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกมึงรีบยิงเร็วเข้าก่อนที่ไอ้เบกันฆ่า เออนี่โดน
โอ้ยโดนจะตายแล้วมันจะ
อืม
โอ
ตายแล้วเก็บไม่ได้แล้ว
้ ไอ้เหี้ยแย่แล้ว
ตายเลยใช่ไหมื
อ ม
โอ้ย ไอ้เหี้ยยังกี่
โอ้ยแล้วค้างเลยแล้วเปิดค้างเลย
กี่ กี่ร้อยเนี่ยนับนับเงินไม่ถูกแล้วเนี่ยเฮ้ย
อืมแคปภาพ
ไอ้เหี้ยมี save หลักฐานทางการเงิน โอเคไปสิเบรกก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม World of Warship เกมฟรีของเรานะเป็นยังไงกันบ้างนะวันนี้โอ้โหเบเกตที่กดเงินไปกระจายเลยว่ะกี่บาทแล้วเบเกตเอ่อร้อยหนึ่งไหม
ยอดเลย
โอ้แย่แล้ว
เยอะกว่านั้นไม่ใช่
กดไปร้อยหนึ่งหรือเปล่าก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันแล้วใครพวกเราทุกคนต้องขอขอบคุณขอบใจไปแต่ thank you นะจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
ไป
เบเกตเท่าไหร่นะร้อยเดียวใช่ไหมน้อง
มากกว่านี้